ครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่เพจพยาบาลฟินบอเนาะครับกับข่าวพยากรณ์อากาศสำหรับเช้ามื้อนี้เช้าวันอังคารที่ 10 ตุลาคม 2566 ครับ ซึ่งนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้อัปเดตไปแล้วเรื่องราวของสภาพฝนมื้อนี้ก็ ในส่วนของนะครับสภาพอากาศเพิ่นว่านะครับในส่วนของตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เริ่มเจือจางหายไปแล้วสำหรับเรื่องราวของฟ้าของฝนนะครับในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับมื้อนี้ เช้านี้ก็สิมาให้เบิ่งทิศทางของฝนในส่วนของบ้านเฮาแล้วก็ พี่น้องนะครับในหลายๆพื้นที่เนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นครับสำหรับ เวลาช่วงนี้นะครับก็6โมงกว่าโดยประมาณแล้วเนาะครับผมจะเริ่มเบิ่งตั้งแต่6โมงเป็นต้นไปครับ นี่ครับ5โมงเช้าเนาะครับ5โมงเช้า สำหรับปืนฝน ก็ถือได้ว่ายังนะครับมีพี่น้องบ้านเฮาได้เห็นในบางพื้นที่อยู่ เนาะครับเนาะในส่วนของจังหวัดอุดรธานีครับเห็นบ่ครับ เลย เวียงจันทน์ บ้านธาตุ เนาะครับ แล้วก็ขอนแก่น ในช่วง5โมงนี่ครับเห็นบ่ครับบ่มีฝนเลยเด้ครับเอื้อนไปแล้ว เนาะครับเนาะผมสิเบิ่งช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่ายๆบ่าย2ครับ เห็นบ่ครับ ฝนก็ยังไปแล้วกลุ่มฝนอยู่ในส่วนของ นี่ครับภาคกลางกรุงเทพ เนาะครับพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ ภาคเหนือ ตอนบนนะครับเชียงใหม่นี่หลายเลยครับนี่ครับเชียงใหม่ แล้วก็มี ในส่วนของ นะครับ ลำปางนะครับลำปาง นี่ครับฝนหลายเลยครับช่วงนี้ ช่วง บ่าย2โมงครับอ่ะ มาอีสานตอนบนต่อครับอีสานตอนบนก็ยังโล่งต่อเนื่องครับสำหรับช่วงบ่ายมื้อนี้ แล้วก็ไปกันต่อครับ17 นาฬิกา 17 นาฬิกา เริ่มมีบางๆมาแล้วครับ แถวแถวอุดรธานีนะครับแต่ก็คิดว่าฝนหน่อยคักกว่าซุมื้อแล้วสำหรับมื้อนี้ กาฬสินธุ์ครับส่วนมากสิเป็นฝนตอนใต้ ของภาคร้อยเอ็ดอำนาจ มุกดาหารสุรินทร์อุบล เนาะครับ นี่ครับพี่น้อง สิเป็นฝนทางตอนใต้เลย ตอนใต้ของภาค นี่ครับ เบื้องภาคกลางนะครับช่วง 17 นาฬิกาก็ยังมีฝนอยู่คือเก่า ภาคเหนือเป็นจั่งใด ภาคเหนือกะ บางพื้นที่กับบางๆไปแล้ว เนาะครับปะปายไปแล้วเชียงรายนี่ครับหลายเลยครับ ครับเชียงราย แดงจึงเคืองเลยช่วง 17 นาฬิกาครับ แล้วก็ไปกันต่อครับ ให้เบิ่งช่วงค่ำๆ 19 นาฬิกา เห็นไหมครับ ฝนเริ่มลงใต้ หลายแต่ก็เริ่ม สลายไปแน่ในบางพื้นที่ นะครับ แล้วก็21ครับ21ก็ไปแล้วนี่ครับ มุกดาหารช่วงหัวค่ำที่ตกอุบลช่วงหัวค่ำที่ตกก็บ่มีแล้ว ปึ๊บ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  นครสวรรค์ครับ หลาย สำหรับช่วง3 ทุ่มภาคกลางก็ถือได้ว่า <coughs> ยังมีต่อเนื่องสำหรับกลุ่มฝนภาคเหนือก็เริ่มเบาบางไป นะครับ ช่วง5 ทุ่มตีหนึ่งนะครับ ตีหนึ่งขอนแก่นมีปลาไปครับ สุรินทร์ปลาไป พระนครศรีอยุธยา นครสวรรค์ภาคกลางก็ยังมีคือเก่าส่วนภาคเหนือ ก็เริ่มเจือจางหายไปแล้วครับ รอบตีหนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็ช่วงนะครับตี 3มิดเลยครับบัดนี้ภาคเหนือก็น้อยลงแล้ว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็น้อยลงคือกันครับ ส่วนตอน ล่างของภาคก็น้อยลงเนาะครับในช่วงเช้ามืด ของวันพุธที่11ภาคกลางก็ ยังมีปลาป่ายแต่ก็น้อยลงครับ ฝนหลายอยู่นครสวรรค์อยู่ พระนครศรีอยุธยากรุงเทพนะครับที่อยู่โซนนี้ นะครับเนาะนี่ก็คือพยากรณ์ในส่วนของอังคารที่10นะครับถึงช่วงเช้ามืดวันพุธที่11นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันคร่าวๆหวังว่าคือสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ้านเฮาบ่น้อยก็หลายในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับมีในส่วนของ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับลงมาปกคลุม ในบางส่วนแล้วนะครับนี่ครับผมเสเบิงสำหรับ ปืนความหนาวเย็นนี่ครับบางๆนี่ครับลงมาแล้วเด้นี่ครับ ลงมาแล้ว ส่วนปืนความใหญ่ๆนี่ครับสิเบิ่งนี่ครับเห็นบ่ หนาวคักอยู่ประเทศจีนสิเป็นสีฟ้านี่ครับ สีฟ้าสีขาว ส่วนสีเขียวๆนี่ก็สิเป็น อายปะไปแต่ก็ถือว่ามีความหนาวมีความเย็นอยู่นี่ครับไหลลงมาไหลลงมา ไหลลงมาเรื่อยๆหลวงพระบางนะครับเริ่มได้รับแล้วครับ สำหรับอายหนาว ความเย็นลงมาฮอด พี่น้องทางหลวงพระบาง ไชยบุรี นะครับลงมาในส่วนของประเทศลาวนี่ครับนี่ แต่ก็เข้าบ้านเฮาบ่ทันได้หลายนี่ครับเห็นบ่ครับฮอดนี่นึงครับ ทันได้ข้ามโขงมาแต่ก็ มีในส่วนของบางเบานะครับน้ำโสม แล้วก็มีหนองคายนะครับ คาดว่าจะลงมาอุดรธานีพร้อมนี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่แต่บ่ทันได้หลายนี่ครับ ส่วนนี้ก็เริ่มมาแล้วนี่ครับ ส่วนสีเขียวๆอ่อนๆมาแน่แล้วนี่ นี่ก็คือปื้นความหนาวเย็นเนาะครับเนาะ เอา ให้พี่น้องบ้านเฮามาเบิ่งครับ เรียกได้ว่าพยากรณ์แบบบ้านๆ <laughs> บ่เน้นวิชาการหลายเนาะครับเนาะ ฝากไว้พี่น้องฝากกดแชร์ แล้วก็กดติดตามซอยแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมทักทาย สวัสดีครับ